อืม
ผมยังสัก
สำ
ว่าพระองค์ท่าน
อ่า
ไว้ในตัวผมเลย
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าความผูกพันมีหลายคนที่บอกเอ๊ะทำไม พระมาอยู่คนนี้คนเดียว
อืม
คือมันต้องมีความผูกพันก่อน
ครับ
จิตเดิมก่อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่พระแต่ละชุดแต่ละสายเหมือนคนที่สร้าง
อืม
ยุคนั้นอ่ะพอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยก็ยังอยู่กับพระนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาอยากรักษาพระตรงนี้ไว้จนถึงเวลาที่เหมาะสม
ตรงนั้นไป ถึงเวลาครับ
เหมือนกัน คุณวรัตน์อาจจะเป็นคนที่สร้างอยู่ ยุคนั้นเป็นทหารด้วยแล้วก็
<laughs> เป็นทหารด้วยสร้างด้วยเนาะ
พอเขาเรียกอะไรบ้านเมืองสงบแล้วเนี่ยก็มีความรู้นี่ก็เอาเลยกดพระทำพระอยู่สุดท้ายขุนประหลัดกลับมาเกิดยุคนี้
อ่าอ่า เออ อืม
พระชุดเนี้ยที่ขุนประหลัดดูแลตั้งแต่ยุคนั้นก็กลับมาอยู่กับขุนประหลัดเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม อันนี้คือหลักคิดเนาะหลักคิดกัน
คือจริงๆมันถ้าเราย้อนเวลาได้ภาพมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
<chuckles> อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำไมขุนประหลัดถึงต้องเอาพระชุดนี้ไปแจกทหาร
แจกทหาร
ทั้งที่จริงไม่แจกก็ได้เพราะว่าถ้าเราคิดมูลค่ามันก็แพง
ไม่ โอ้ ผมหมดไปเยอะครับผมหมดไปเยอะ <chuckles>
<laughs> ไม่ แต่จริงๆแล้วคือเท่าที่มองก็คือพอเรามีจิตเดิมที่มีความรักชาติอยู่
ครับ
เราเอาพระมาปุ๊บปรากฏว่า เราเห็นการสูญเสีย
ครับ
เราไม่อยากให้ใครสูญเสียไปรบนี่ไม่มีใครอยากให้ใครสูญเสียนะ
ไม่มีเลยครับ
เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยเสียแค่คนเดียวนะคนที่ไปรบ
ครับ
แต่คนที่อยู่ด้านหลังอะ
โอ้โห
พ่อแม่พี่น้องลูกเมีย
พ่อแม่ ลูกอ่ะครับ
โอ้โหมหาศาลเขาเสียใจมากกว่าคนนี้นะฮะคนนี้แค่เสียชีวิตไปหนึ่งแต่ไอ้ที่เหลือที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตแล้วเขาจะทำยังไงต่อกับชีวิต
เวลาผมพูดเงี้ยผมก็
เห็นไหม
<chuckles> เออ
คือ ที่เราให้เนี่ยเราให้เพราะเราต้องการให้คุ้มครองป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
<chuckles>
พอหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราได้ทหารของคนไทยกลับมา ดูแลประเทศไทยเหมือนเดิม ความสูญเสียมันไม่เกิด
อืม
ครอบครัวเขาก็ไม่ต้องเสียใจ
ครับ
พ่อแม่ไม่ต้องเสียใจลูกเมียถามว่าคนที่ไปรบเนี่ยเขาอยากเสียชีวิตไหม
เขาไม่อยากนะครับ
แขนขาดขาขาดเขาก็ไม่อยาก
เขา เขาไม่อยากสูญเสียนะครับแต่ว่า
ใช่
ผมมั่นใจนะครับว่า และเชื่อมั่น
อืม
ทหารที่ออกรบทุกคน
ฮะ
พร้อมสละชีวิต พร้อมสละนะครับทหารเนี่ยที่ออกรบนะครับผมคุยกับทุกคนบอกว่า
ใช่ อืม
เป็นทหารวันเดียวก็เป็นตลอดชีวิต
ใช่
นะคำว่าทหารปั๊บเนี่ยเมื่อออกรบหรือสถานะอย่างใดก็แต่ที่ปกป้องบ้านเมืองเนี่ยเขาเอาชีวิตเข้าแลกเลย
ใช่
นะครับถึงผมบอกว่าทุกคนนะครับมี มีสายเลือดมีจิตวิญญาณความว่าเป็นทหารเนี่ยต้องปกป้องผืนแผ่นดินทั้งหมดเลยถามว่า
อืม อืม
ผมเองผมเก็บชุดนี้ไว้เนี่ยเอ้ย ทำไมเพิ่งมาเปิดเผยนี่นะ
อ่า
อันเนี้ยรู้จักกันมา30 ปี30 กว่าปี
30กว่า
ผมไม่เคยแพร่งพรายเลย ว่าผมเก็บพระชุดนี้ไว้
โอ้โห มาอยู่เนี่ยมาต้องหลาย
หลายปี
คือหลายปีแล้ว
หลายปี
ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีพระกุบ่อทองคำอยู่
ครับ
มารู้ก็คือตอนที่
เนี่ยแจกเมื่อ
มอบที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออทำไมพระเขาเอามาจากไหนตอนแรกน่ะเข้าใจว่า มีคนให้มาหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกแต่พอมารู้ว่าจริงๆแล้วเก็บไว้เยอะมากเนี่ย
ไม่ใช่เลย
นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเจ้าของกุอะไร
เจ้าของ
คือมาเอง
มาเองก็
เพราะฉะนั้น คือพอเราเห็นพระปุ๊บถ้าถามเรื่องพุทธคุณนะ
พุทธคุณ
เอาอันดับแรกเลย เมื่อวานนี้ คนที่ดูแค่ไลฟ์ส
ครับ
ดของคนอื่นด้วยนะ
ของเงิน
พอดูเสร็จปุ๊บมีความรู้สึกอยากได้
โทรมาดีเลย
โทรไปหา ทางนู้นก่อนทางนู้นบอกว่าถ้าจะเอาต้องมาหาทางนี้เพราะทางนี้คือเขาเรียกว่าเจ้าของกุ
ทางนี้